วันนี้นะครับเราจะพามากินร้านในตำนานคือร้านโตเป็ดย่างนะครับ เมนูเด็ดของเขาเลยคือเป็ดย่างแน่นอนหนังกรอบหอมเครื่องเทศมากอีกอันหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดเลยคือเป็ดย่างผัดกะเพราครับ วันนี้นะครับเราจะพามากินร้านในตำนานคือร้านโตเป็ดย่างนะครับแต่ตอนนี้มันตอนเช้าอยู่เราก็เลยพามาแวะกินกาแฟโบราณยามเช้าก่อนร้านอยู่ใกล้กันมากเลยร้านนี้ชื่อว่าเจ๊กใหม่นะครับแต่ปกติผมจะรู้จักในชื่อเจ๊กใหม่กาแฟโบราณครับก่อนอื่นต้องบอกทางมาก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายมากครับมา เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีบางโพสายสีม่วงครับแล้วเดินมาตรงประชาราษฎร์สายหนึ่งปากซอยยี่สิบแค่นั้นเองหาไม่ยากเลยครับถ้ามารถยนต์ก็มาแถวบางโพนี่เองนะครับแต่ต้องอาจจะต้องไปจอดแถวเกตเวย์แล้วก็เดินมาสามร้อยห้าสิบเมตรครับ เจ๊กใหม่เนี่ยเขาเปิดมาประมาณหกสิบเจ็ดปีแล้วก็จะเป็นสูตรโบราณแท้ๆคือมีโอเลี้ยงกาแฟชาน้ำเย็นพวกนี้เป็นเชลล์ชวนชิมหมดเลยแล้วก็มาถึงก็ต้องกินเลยสังเกตได้จากป้ายราคาของเขาสมัยนั้นเนี่ยถ้าไม่ใส่นมก็สี่สิบตังค์ใส่นมก็เจ็ดสิบตังค์อะไรอย่างนั้นเลยครับซึ่งราคาก็เริ่มต้นที่สิบห้าบาทก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็กรรมวิธีที่เนี่ยที่ผมชอบมากคือเขายังใช้วิธีการชงเป็นถุงแบบโบราณอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ลูกชายของเฮียกุยน้องไอซ์เนี่ยสืบทอดทำเองได้แล้วด้วยครับ มาร้านนี้นะก็ต้องสั่งมันมีเชลล์ชวนชิมมานานแล้วด้วย
ครับ
โอเลี้ยงกาแฟชาน้ำเย็นได้หมดเลยอยากกินกาแฟใส่นมไม่ใส่นมได้หมดอยากกินอะไรครับสั่งได้เลย
อืม ชาดำเย็นครับ
ชาน้ำเย็นชาน้ำเย็นหนึ่งนะครับ
กาแฟเย็นครับ
กาแฟเย็นหนึ่งแล้วผมขอโอเลี้ยงครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะคั่วกาแฟอยู่หลังวัดยวนแต่ตอนนี้ทันสมัยแล้วจะมีโรงงานอยู่แถวไทรน้อยนะครับอ่าเขาจะใช้เมล็ดอาราบิก้ากับโรบัสต้าผสมกันนะครับก็คั่วมาแล้วพอคั่วเสร็จเนี่ยก็จะเอามาบดที่ข้างหลังร้านบดเสร็จก็เอามาผสมกันผสมกับน้ำตาลน้ำตาลเคี่ยวที่เป็นผงมันคือความหอมแบบโบราณจริงๆอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
เขาชงเสร็จแล้วอ่ะโอ
โอ้ไว้มาก
โอ้ไวมาก
อันนี้ ชามเย็น
ครับชาดำเย็นครับ
ขอบคุณมากครับ อันนี้ลูกของเฮียกุยนะครับน้องไอซ์เป็นคนดูแลต่อนะครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับนี่ตราเจ๊กใหม่กาแฟโบราณมีเชลล์ชวนชิมด้วยเชลล์ชวนชิมพ่อมาให้ปีสี่สาม สองห้าสี่สาม
อืมผมยังไม่เกิดเลยพี่
ครับ นั่นแหละตอนนั้นที่บอกพี่บอกตอนนั้นพี่อายุสามห้าไม่เกิดได้ไงวะ
<laughs> โอเคครับขออนุญาตชนครับชนแก
โช้นแก้วโอ
วเออ้
กันเปย
ไม่
หมดนี่นอนไม่หลับแน่เลย อืม
อืม
โอ้สดชื่นจัง
โอเลี้ยงของเขาเนี่ยนะที่แน่นอนคือมันหวานหอมแต่ไม่หวานเจ้ย
อืม
อืมอืม
มันจะหอมกลิ่นกาแฟมากเวลา ดมเข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งขึ้นมาเลยสังเกตไหมว่าเรานั่งอยู่เนี่ยข้างหลังกลิ่นมันหอมมากๆเลย
เป็นกาแฟนมที่อร่อยเข้มข้นมัน
ชาชาก็เชิญชวนชิมเหมือนกันครับ
อืมชาก็หอมพี่หอม แล้วก็อย่างที่พี่อิงว่าคือมันไม่ได้หวานเจยเจ้าไม่ได้หวานแหลม
ใช่ครับครับ
แต่ถ้าคอกาแฟร้อนนี่โกปีนี่ร้านนี้เด็ดมากนะ
ต้องลองแล้วล่ะพี่
หอมเลยอ้าวต้องลอง
ต้องลองแล้วฮะ
ขอโกปีสักแก้วครับ
โกปีคืออะไรครับพี่วัด
เดี๋ยว กาแฟร้อนใส่นม
โอโยโอโยโอโยก็เป็นไม่ไม่ใส่นมถ้าโกปีจะใส่นม
ครับ อ๋อก็คือกาแฟใส่นม
ครับ เดี๋ยวเขาก็ เขาก็ใส่นมข้นมาข้างใต้
อ่
อืม
อ่าตรงนี้ครับมี
า ผมเห็นเขามีคำว่ายกล้อด้วยพี่อิงอยากรู้ยกล้อคืออะไรพี่
อ่า
งั้นเอายกล้อแก้วหนึ่งเลยครับอ่า
คืออะไรพี่อิง
ต้องคนรุ่นนี้ครับ
ยกล้อก็คือโอเลี้ยงราดด้วยนมสด
ใช่
อ๋อมันโกปีโอเลี้ยงยกล้อคือคนละเมนูกันเลย
คนละเมนูเลย
คนละเมนู
อันนี้คือโอเลี้ยงโอยัว
อ่ามาละโอยัว อืม
โอยัวคือโอเลี้ยงแบบร้อน
โอโอนะโอแปลว่าดำยัวแปลว่าร้อนดำร้อน
ครับ ขออนุญาตนะครับ
อ่าคนเลยแล้วลองชิมดูเลย
ครับ
แล้วกาแฟที่นี่เขาสองสายพันธุ์
แล้วจริงๆมันจะมีโอเลี้ยงยกล้ออีกที่อย่างด้วยยังไม่ไม่ได้เอามาที่ใส่นมเข้ามา
อ่า
อืมหอมจัง โอ้หวานมันหอม
อืม
ครับ
อ่าเนี่ยยกล้อ
อ๋อ
ยกล้อเนี่ยคือโอเลี้ยงราดนมสดข้างบน
อ่า
จริงต้องบอกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบ รุ่นเนี้ยหากินยากพี่
<laughs>
รุ่นนี้หากินได้ยาก
ที่เนี่ยดีอย่างหนึ่งเขาเปิดทุกวันเลยตั้งแต่ตีห้าจนถึงบ่ายสองทุกวันเลยครับ ขยันเนอะ เราตื่นกันแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปต่อร้านโตเป็ดย่างเลยเดินเลี้ยวขวาไปนิดนึงแล้วเข้าซอยประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยยี่สิบก็ถึงแล้วครับ
ได้เลยครับ
นิดเดียวครับ
ครับ จากเจ๊กใหม่กาแฟโบราณเนี่ยเดินเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยประชาราษฎร์สายหนึ่งซอยยี่สิบเนี่ยแป๊บเดียวก็จะเจอร้านโตเป็ดย่างเขาเพื่อนสนิทกันเลยโตมาคู่กันเลยเมนูเด็ดของเขาเลยคือเป็ดย่างแน่นอนหนังกรอบหอมเครื่องเทศมากที่นี่เขาใช้เป็ดเชอรี่แล้วก็มาผสมเครื่องเทศมีอะไรทั้งหลายมีผงพะโล้มีทุกอย่างนะครับซึ่งเขาขายตั้งแต่หกโมงเช้าเลยคือร้านเขาเปิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็เป็ดย่างของที่นี่ดังมากได้เชลล์ชวนชิมมา
ครับ
สามสิบ กว่าปีแล้วร้านเป็ดของโตเป็ดย่างเนี่ยไปขึ้นเครื่องไปเสิร์ฟบนชั้นธุรกิจกับชั้น
เครื่อง
เอ่อ first class ชั้นชั้นหนึ่งเลยบนเครื่องการบินไทยประมาณ
First class โอ้
สามสิบ กว่าปีก่อนตอนนั้น
ก็คือเป็นร้านนี้เลย
ฮือฮามากครับเพราะว่าเป็ดเขาขายดีมากจริงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสูตรนี้เนี่ยต้องขอพูดหน่อยนะสูตรนี้เป็นอากงของสนเขาแล้วโตเนี่ยสามีสามีสนเนี่ยมาปรับให้สูตรมันยิ่งอร่อยขึ้นไปอีกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้เขาเก่งมาก
ฮะ อื ม
คืออันนี้เขาเขาหมักเครื่องใส่ผงทั้งหลายอะไรเนี่ยนะตั้งแต่ตอนเที่ยงวันแล้วก็จนถึงบ่ายสามเสร็จแล้วผึ่งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ แล้วค่อยมาย่าง อืม อื
ใช่ไหมครับชุ่มฉ่ำ
ม
นี่ต้องเติมพริกหน่อยนะครับ ต้องพริกชี้ฟ้าแช่ในซีอิ๊วเขาเนี่ยเด็ด
อืม
อือหือ
ของผมขอกินเปล่าๆก่อนนะฮะยังไม่ราดอะไรทั้งนั้น
เป็ดเนื้อแน่นมากครับ
อืม
กินเป็ดร้านนี้ต้องมีหนังด้วยนะครับเพราะว่าหนังเนี่ยเขามันจะกรอบหอมมากมันความหอมอยู่ที่หนังแล้วก็เนื้อเนี่ยเยอะนุ่มดีเขาใช้เป็ดเชอรี่นะครับอันนี้แล้วก็ถ้าถ้าจะให้ดีอ่ะน้ำราดเยอะๆแล้วก็น้ำจิ้มเขาจะมีความเปรี้ยวอยู่นะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับซีอิ๊วเขาจะออกเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเวลากินเข้าไปเนี่ยเราได้ครบรสเลยนะครับ
อืม
อืมเนื้อเป็ดเขาแน่นเขานุ่มเขานุ่มแต่แน่นนะพี่อิง
อืม
คือเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมีความแบบสู้สู้สู้ฟันนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เหนียว
อืมเป็ดอร่อยจริง
ต้องราดน้ำเยอะๆผมว่าน้ำเขาอร่อย
จานนี้น่าจะครึ่งตัวสองร้อยแปดสิบบาทนะครับแล้วก็มีหนึ่งในสี่ก็จานหนึ่งในสี่ก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ แล้วทั้งตัวก็ซื้อห้าร้อยหกสิบ กระเพาะปลานี่เขาต้องเอาไป ทอดนะแล้วก็ไปแช่น้ำอีกนะครับแล้วก็ต้องมาผึ่งเอาน้ำมันออกกับกับน้ำออกอะไรให้มันพองตัวเนี่ยเพาะปลาผัดแห้งกับกระเพาะปลาน้ำแดงสองอย่างเนี่ยนะครับปกติเนี่ยก็จะสั่งคู่กันสังเกตไหมว่าร้านนี้จะเป็นอาหารตามสั่งเพราะว่าสนภรรยาของคุณโตเนี่ยเขามาจากร้านอาหารตามสั่งแต่อาหารตามสั่งนี้จะออกหรูนิดนึงแต่ก็ไม่แพงด้วยเพราะฉะนั้นผมจะสั่งไปกระเพาะปลาผัดแห้งกระเพาะปลาน้ำแดงไปที่บ้านด้วย นุ่มๆ
อืม เป็นเป็นกระเพาะปลาใหญ่นะครับเนี่ย
การจะลองกระเพาะปลาเลยครับ
เรากระเพาะปลาครับกระเพาะปลานี่เมื่อกี้เห็นพี่อิงตักเราอยากชิมบ้าง นี่ชิ้นใหญ่ๆเลย
ทีเด็ดของที่นี่คือต้มยำปลากระพงน้ำใสนะครับต้องน้ำใสคือมันกินเข้าไปแล้วแบบน้ำมันเข้มข้นมากรสจัดแบบโบราณนะนะครับและสมัยก่อนนะเขามีตะลิงปลิงเขาจะใส่ตะลิงปลิงด้วยมันจะเปรี้ยวหอมแบบพื้นบ้านจริงๆอ่ะ
โอ้
อืม
เนื้อปลากระพงดีนะฮะ
อืม
รสมันนั่นใช่ไหมรสมันมันจัดดีใช่ไหมให้เดาเอา
เปรี้ยวเค็มแซ่บเลย
อือหือ
พี่อิงเปรี้ยวเค็มแซ่บแล้วหวานตบท้ายนิดนึง
ใช่ใช่
เปรี้ยวสุขุมครับ
เออเหมือนเวลากินตะลิงปลิงเชื่อมมันก็เปรี้ยวอีกแบบนะเปรี้ยวอมหวานนะ
ผมชอบต้มยำรสนี้มากเลยพี่
อืมตื่นเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่เข้มข้นมากหอมหอมน้ำปลาหอมเครื่อง
อืม
แน่
เทศ
โฆษณาชวนเชื่อแล้วก็ต้อง
เห็นสีอย่างนี้นะจริงๆคือ
ทดสอบ
เค็มเปรี้ยวเผ็ด
ใช่ครับ
หอมคือครบทุกรสแล้วจัดมากนะ
ขออนุญาตมายังอยู่ที่เป็ดอยู่ครับ เป็ดผัดกะเพราเป็ดย่างนะครับ
นี่เขาใส่พวกพริกเหลืองพวกเขาใส่พริกหลายชนิดลงไปเลยใช่ไหมครับพี่
เคล็ดลับนะครับก็คือใส่พริกขี้หนูสวนกับพริกเหลืองครับแล้วก็
ใช่ครับ อืม
อืม
ต้องใส่ตัวมะมะกรูด
มีจินดาแดงหน่อยครับ
จินดาแดงมะกรูด
มะกรูดด้วยเออ แล้วก็เมนูเด็ดอีกอันหนึ่งที่ต้องห้ามพลาดเลยคือเป็ดย่างผัดกะเพราครับเพราะว่าเขาจะใส่พวกใบมะกรูดพริกเหลืองพริกจินดาพริกอะไรเข้าไปแล้วผสมเข้าไปแล้วมันจะหอมฟุ้งไปหมดทั้งปากเลยจริงๆ
โอ้โห หอมมากเลย
ใช่ไหม
กินเปล่าๆเลย นี่ อืม
รสมันกินกับข้าวแล้วแบบพอดีมากเลยอ่ะ
หอมมาก
หอมฟุ้งเลยพี่
เหมือนคนแบบ ประทินน้ำหอมเยอะๆอะมันมันหอมหอม
อืม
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 หอมอวนเลยล่ะดีเลย
เครื่องมันหอมไปทั้งปากเลยอ่ะ เครื่องกะเพราเนี่ยนะครับ เฮ้ยอันนี้อร่อย
ครับ
แล้วต้องทำทำแบบมีน้ำหน่อยนะ พอเป็นเป็ดเนี่ย ถ้าแห้งๆมันจะไม่อร่อย มันจะมันจะแห้งเกินไปครับ
ใช่ครับ
โอ้เป็ดผัดกะเพรา สุดเวียง
ใบกะเพราสุดยอด
อืมสมัยนี้ยุคนี้นะครับต้องเป็ดผัดกะเพราเป็ดย่างผัดกะเพราของเขาเนี่ยเป็ดย่างมันดีอยู่แล้วอะแล้วมาลงเครื่องพริกสับสับหยาบๆแล้วผัดลงมาแล้วใส่ใบกะเพราแล้วก็แต่งรสด้วยใบมะกรูดนิดนึงโอ้ เด็ด นะมาลองนี่ต่อครับ เป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่
อันนี้คอนเป็นแกงกะหรี่แบบที่เรียกว่าสไตล์ไทยใช่ไหมฮะ
อืม
สไตล์ไทยจะเป็นอย่างนี้เนาะถ้าสไตล์จีนมันจะเป็นครีมครีมหน่อยอ่อนๆอันนี้จะสีเหลืองเข้มข้นนะ
น้ำมันนอง อืม
ใส่ใส่เครื่องกะหรี่เยอะเลยใช่ไหมครับอ่า
ฮะ ใช่ใช่ฮะ
ผงกะหรี่ฟุ้งเลยครับเนี่ย
อืม
เป็นไงบ้าง
รสจัดนะ
รสจัดครับ
เนื่องจากมันเป็นสไตล์แบบตามสั่งอะนะ มันก็เลยเขาทำทุกอย่างรสจัดหมดเลย
อืม
อืม
งั้นมาร้านนี้ต้องกินข้าวครับ
ใช่ครับ
อืม แล้วมีหมูแดงแล้วก็หมูกรอบ จะบอกว่าหมูกรอบที่เนี่ยหนังมันจะกรอบฟูเบามาก เขาบอกเคล็ดลับต้องเลือกชิ้นที่มีมันเยอะ แต่มันมาทำแล้วมันไม่เยอะนะ แล้วมันจะกรอบฟูเบาจริงๆเลยครับ
คือผมไม่เห็นนะว่ามันมันใหญ่ขนาดเนี้ย
เออจริงด้วย
เบลเลอร์เลยอ่ะปกติแล้วหั่นหนาขนาดนี้เลย
อืม สับใหญ่
อืม
ได้ยินเสียงดังกรอบกรอบกรอบเลยอ่ะพี่ได้ยินอ่ะ
หนังเขาจะเป็นแบบฟูเบากรอบ
อืม
นะฮะ
หมูแดงล่ะ โอ้หมูแดงเขาก็นุ่มหนา
นี่ผมกินกับข้าว
อ่ะผมลองหมูแดงบ้างนะ
อืม
นี่หมูแดงครับหมูแดง อันนี้คือขอบมันนะฮะผมจะเป็นคนกินหมูแดงชอบกินบริเวณขอบขอบ
อืม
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 ร้านโตเป็ดย่างนะครับ เปิดแต่เช้าเลยตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
คือเขาบอกว่าเขาเขียนไว้อย่างนั้นแหละทุ่มทุ่มครึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็ดหมดก็ปิดเลย เพราะฉะนั้นทางที่ดีนะ
อืม
มาก่อนเที่ยงมากินเป็นมื้อกลางวัน หรือสั่งกลับบ้านตอนประมาณเที่ยง เพราะบางวันเนี่ยบ่ายโมงหมดแล้ว ที่สำคัญนะ เจ๊กใหม่กาแฟโบราณ โตเป็ดย่าง และร้านอาหารเชลล์ชวนชิมทั้งในตำนานและยุคใหม่เนี่ยจะมาอีกตั้งสี่สิบ กว่าร้านเกือบ ห้าสิบ ร้านเลย ในงานเชลล์ชวนชิมที่เราจัดยิ่งใหญ่ครั้งแรก เชลล์ชวนชิม Impact นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานี ตรงหน้าลาน Impact Arena ที่ตรงนั้นมันจะมี Skate on Ice พอดี แล้วช่วงเดียวกับมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง เจ็ด เมษายน ตั้งแต่บ่ายสามโมงถึง ห้าทุ่มครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามความอร่อยในช่องทางของเชลล์ชวนชิมทั้งหมด ห้า ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เชลล์ชวนชิมนะครับ
อืม
Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับผมก็ติดตามความคืบหน้าติดตามเมนูอาหารและติดตามร้านอาหารเด็ดๆได้เลยนะ
บอกเลยนะครับว่าร้านนี้ชวนมาชิม
กับเชลชวน
กับเชลชวนชิม
ชวนชิม
ชิม